Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนก็ด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า War Thunder นะท่านผู้ชมนะมีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะฮะในเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้าสามห้า นะท่านผู้ชมนะเออก็มีการอัปเดตด่านใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ปรับ performance ต่างๆภายในตัวเกมให้มันดีขึ้นนะท่านผู้ชมนะอันนี้พี่ก็เล่นบนมือถือนะครับเป็นมือถือ Lenovo Legion Duel สอง ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะท่านผู้ชมนะวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะมาคนดูเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะไป let's go ตอนนี้เราเอารถถัง Tiger One มานะเพราะว่าเราเลเวลสี่แล้วนะท่านผู้ชมนะเคิร์ดโนนเคิร์ดตรึง Tiger One เลเวลสี่โนตึงเป็น Type สามนะเออไม่ใช่ Type สามเป็น tier สามนะฮะท่านผู้ชมนะมาเราจะมายิงแบบศัตรูให้ทุกคนดูนะครับว่าพี่นะโหดนะตึงนะ god แค่ไหนนะคนดูโคตรตรึงโคตรตรึงเลยอะพี่ มาเลยครับคนดูนะเดี๋ยวเรา Tiger ลงนะฮะท่านผู้ชมนะเจโดโคตรโหดโคตรตรึงโหรอบนี้ภาพสวยขึ้นกว่าเดิมนะผมบอกก่อนว่าเขาปรับมานะครับอืมให้ภาพมันสวยขึ้นนะท่านผู้ชมนะ เอาว่ะเอาว่ะ You know we back to say back to one ไปเลยเพื่อน อันนี้เราเอารถถังเป็น tier สาม heavy มานะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะยิงจะสู้อะไรพวกนี้เราต้องระวังแล้วคนเล่นเยอะอยู่นะเกมนี้ อุ้ย อุ้ยอย่าบังพี่ <laughs> กำลังจะยิงเลยจะหามุมยิงดีๆเลย ต่อไปน้อง ถ้ากลัวก็ลบไป ไปหาจุดยิงดีๆก่อน ต้องยึดจุดด้วยนะท่านผู้ชมนะ อ้าวอ้าว ไป เข้า B ไหม B ศูนย์จุดเจ็ดโล เอาว่ะเอาว่ะผมมายึดจุด B ก่อน ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้ย เหมือนจะมีคนมานะนี่ มันจะเป็นอันนี้มันเป็นแบบยึดจุดนะคนดูนะ นี่เลยครับอุ้ยเกาะมันแดงอะตรงนี้นะ ถอยถอยถอย เห็นแล้วแหละตัวหนึ่ง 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 เอาว่ะเอาว่ะ หลบดีๆก่อนคนดู ไม่รู้มันจะมีข้างหลังจะมาไหมฝั่งซ้ายมีตัวหนึ่ง จุดดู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 ลงตรงนี้แหละมา สวยสวยแตกแตกตรงนั้น ผมมันดักอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ ไม่รู้ฝั่งซ้ายมีไหมข้างหลังมีไหมแต่ยิงตรงนี้ผมยิงได้ผมดักยิงได้นะยึดจุดไว้เหยียบไว้ โอเคเมื่อกี้นี่ไม่ได้เหยียบไว้หรอว่าต้องเหยียบตรงนี้หน่อย โอ้ยเมื่อกี้นี่ลบ ไกลไป โอ้ยต้นไม้บังปะโถเอ้ย ยึดจุดไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้เข้าบวกเลยนะคุณดูนะมันต้องใจเย็นนะครับเวลาเล่นเฮ้ยหลังมา โอ้โหแม่งไม่ทันเลยฮะเอ้ยหลังมากำลังหันเลย เรียบร้อย หืม หืมโดนรถถัง โอ้โหรถถังแรงอันนี้นี่ว่า ไอ้อะไรนะแรงห้านะท่านผู้ชมนะเลเวลห้านี่ว่า เกียร์สามเหมือนกันไป อย่างนี้มันโหดกันจังเลยวะ แต่เราก็เหยียบไปเยอะอยู่นะครับเหยียบพื้นที่ไปอยู่ มันทำให้ฝั่งนู้นมันคะแนนมันลดนะครับเวลาเราเหยียบเหยียบเหยียบพื้นที่ไปไว้แล้วนะฮะ ผมไปสำรวจดูก่อน ในกระสุน เอช อี กับ เอ พี ซี บี เนี่ยคืออะไรวะกระสุนอ๋อมันเป็นกระสุนเจาะเกราะหรือเปล่าวะน่าจะเป็นนะเฮ้ยโอ้โห แม่งครับเครื่องบินมามาเฉียวเลยมาโชว์มาเฉียวเลยฝั่งเราขับเครื่องบินอยู่ไหมนี่มันทิ้ง ลูกระเบิดไว้อยู่นะคุณดูนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บ เราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนหน่อยนะครับ สวยมันดีนะทีมเรามีนี่อยู่ยิงต่อต้านให้อยู่ โอเคเหยียบไว้เพื่อน เดี๋ยวดูให้ โซน วี โซน วี มีนะเนี่ยคนคนดูแถวนี้นี่ไงนี่ไงนี่ไงรถถัง หนึ่งลิงก่อนเลย ตึกนี้ใช่ไหม เนี่ยมีนะเนี่ย ผมไม่เหมาะสำหรับการเข้าบวกจริงๆเนี่ยผมเหมาะสำหรับแบบรถถังแบบซุ่มยิงนะฮะ เพราะมันช้านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามันอาจจะมีจังหวะให้ยิงยากนะฮะ นี่เลยครับ อ้าวแม่งเอ้ยเดินโดนในตัวหลังยิง <laughs> ปะโถเอ้ย เต็มเต็มเลยดอกนี้แบมโอ้โห มีตัวมีคันหนึ่งลงได้อยู่ มา ลุยยังเหลือยังเหลือ โอ้ ยังช้าคนดูแต่หัวมันใหญ่อยู่นะ slope slope อยู่ ไปไป โอ้วิ่งช้าจริงคนดูผมบอกเลย วิ่งช้าจัดๆเลยนะคนดูนะ You know it's back to say back to one แล้วศูนย์เอียงซะด้วยแป๊บนึง ตั้งตั้งเออเอ้ยมันก็ตรงอยู่นะ เอ๋ต่อมาคีย์บอร์ดมันจะเล่นง่ายนะคนดูอันนี้เล่นบนในส่วนของฝั่งมือถือนะครับ วิธีการต่อมาคีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างเฮ้ยชนะแล้วว่าปะโถเอ้ย โขตรึงโขตรึงชนะชิวๆเป็นสิวได้ไงนี่อันนี้มันเป็นรถถังใหม่นะครับที่มันเพิ่งออกมานะครับ เอาว่าเอาว่าไหน ย้อนกลับออกมาหน่อย To Battle ต่อ เว้ยเราเลเวลมัน speed อยู่ช่วงนี้นะครับไปลุยต่อยาวๆอ้าวลุย มาลุยต่อครับ มาว่ามาว่าลุงเลยเด็กครับฟิว ลุยไปทางไหนฝั่งนู้นใช่ไหมโอเคไม่มีปัญหากับพี่เฮ้ยรถถังใครวะเนี่ย อย่ามาขวางสิน้อง ไปเลยจ้า เดี๋ยวมาอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะ คือทางที่ดีคือเราต้องอันนี้นะอุ้ยโหมุมนี้โหสวยเลยนี่มุมอย่างนี้นะครับคนดู มีตัวหนึ่งวิ่งมาละวิ่งมาไวซะด้วยนะประเด็นน่ะ ผมจำได้มุมยิงผมอยู่นี่ จุดยิงดีๆนี่ ยิงก่อน โอ้โหแม่งเฉียวหัวไอ้สัส อ่า แม่นอยู่แม่นอยู่เว้ยมันต้องมาร้อยขึ้นแถบเขียวๆแบบนี้ก่อนนะ เอาดิเอาดิ เฮ้ยโอ้โห มันมีฝั่งขวาแม่งยิงมาอีกแตกเลยมันสองคันนี่หว่าอย่างงี้อ้า โดนคนในครับเต็มๆเลยยิงต้องยิงประมาณตรงนี้แหละผมว่านะถึงจะโดนง่ายนะครับ โอ้ย พลาดซะได้เรา นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีตัวหนึ่ง โอเค ไม่แม่นเลยตรงเนี้ย มาดิ อืม ไม่แตกว่ะ เออ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ อุ้ยเพื่อน สวยเฮ้ยเพื่อนเราแม่งมาเก็บซากว่ะ เออเออ ไหนทางไหนฝั่งไหนมันยิงเพื่อนเราเมื่อกี้นี้ นี่เลยครับ ยิงกลับยิงกลับ นี่เลยครับแตกแตกสวยครับพี่ ต้องเล็งดีๆนะเวลายิง อืมแต่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย แตกแตกโอ้โห เก็บสองเลยว่ะรัวๆกระสุนเราเอามาน้อยซะด้วยนะรอบนี้ ไปยึดหน่อยเพื่อน ผมจะเข้าบีนะตอนนี้ เออ มีคนเล่นเครื่องบินยังวะ เข้าไปเหยียบพื้นที่ก่อนครับ ไม่ได้แล้วอย่างงี้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันยึดชนะนะครับ เดี๋ยวโห นี่มันพื้นที่สร้างเครื่องบินกันเลยนี่หว่าตรงนี้ จุดนี้ อุ้ยมันไปละ นี่ไง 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 ถอยหน่อย ถอยหน่อย มันจะมีระวังไอ้พวกรถถังไล่มานะคุณดูนะ แม่งมันวิ่งโคตรไวแต่มันยิงไม่ค่อยแรงหรอก หันหน่อยหันหน่อยหันหน่อย หันหัวหันหัวหันหัว ไอ้นี่แหละ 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 เออ แห่งแดงมันแดงยิงไม่ได้มุมนี้ อืม ติดเพื่อนเรา รอมันโหลดรอรอโหลดยิงอยู่นะครับ ไปไหนละน้องหื อีสามสี่แปดห้าด้วยโอ้โหคันนี้แม่งน่าจะโหดอยู่ รอกระสุนโหลดเสร็จ เอาดิ ทำ damage มันไม่ได้เลยโอ้โหมันมันวิ่งไวอะคนดู เออ เฮ้ยแม่งโคตรปวดเลยคันเนี้ย <laughs> เฮ้ยมึงกวนตีนกูไง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขัดแล้วนี่ขัดแล้วนี่ ขัดแล้วนี่ เฮ้ยเพื่อน ช่วยหน่อย <laughs> กูจะแตกรถหันไม่ได้โอ้โหโดนจนได้แม่งหมุนมายิงเครื่องสะดือ เฮ้ยเพื่อน จะแตกแล้วโอ้โห โอ้โอ้ไอ้นี่แม่งไอ้นี่แม่งไอ้นี่คือจัดอยู่เหมือนกันนะถือว่าจัดจ้าน มันยิงเราไม่แตกสักทีว่ะมันมันนึงมึงกูซ่อมเสร็จแล้วมึงโดน อ้าว ซ่อมเสร็จแล้วมึงรอแป๊บนึง เอ้ย กูละเพียจริงๆเลย หันก่อนดิ เอาแล้วเพื่อนไปไหนนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหกู ภูมิใจจริงๆเลยแล้วแม่งรถถังมันวิ่งอย่างไวนะคนดูนะ โอ้โห มันแต่งกันยังไงเอาถามก่อนทีสามสี่แปดห้าวิ่งไวจริงนะ เมื่อกี้ที่ผมหันก็บอกปืนไม่ได้เลยอ่ะ โอ้คักโพด ตุยเลยนะคนดูนะ <laughs> ตุยเย่เลยนะฮะ แพ้เลยนะครับมาลงใหม่ดิ หันไม่ทันอ่ะรถเรา <laughs> รถถังเรามันช้านะครับมันเหมาะสำหรับการแบบอยู่ไกลๆมากกว่านะผมว่ามานั่งไปเข้าประชิดอย่างนี้ยึดแม่งก็ยากอยู่อย่างนี้นี่เห็นไหมมันจะบอกว่าให้มันเป็นปุ่มสีเขียวยิงอย่างเงี้ยโอเคนะครับ เนี่ย center screen นะฮะยิงอย่างเงี้ย ถือว่ายิงโอเคนะถ้าเป็นสีส้มสีแดงเนี่ยมันอาจจะยิงไม่เข้าอาจจะติดเกาะนะฮะเออแล้วก็คนดูผมก็บอกมาด้วยนะครับว่าเออพี่มันต้องให้ลิงแล้วมันเป็นล็อกเป้าสีเขียวก่อนนะมันถึงจะยิงดีกว่านะครับแล้วก็หาจุดยิงดีๆนะครับให้มันระเบิดนะ ถ้ายิงเข้าแดงๆเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรมะมันไม่ค่อยไม่ค่อยตายนะครับมันยิงติดเกาะเขาเรียกว่ายิงติดเกาะนะครับ มาว่ะมาว่ะ You know it's back to say back to on ชนได้ไหมวะตัวนี้ โอเคชนไม่ได้จบแล้วไปเลยเพื่อน รถถังเรามันช้า โอ้วิ่งช้าจริงนะผมบอกเลย เกาะเต็มลำแต่วิ่งอย่างช้า เอาจริงๆแล้วยิ่งเกาะเยอะก็ยิ่งวิ่งช้านะครับเพราะน้ำหนักมันเพิ่มนะคนดูนะ ตืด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 นี่ควันถังอยู่ข้างหลังเลยนะอุ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง มีคนมาแจกมีคนมาแจก skill ก่อนเลยละกันมีคนมาแจกมีคนมาแจก โอ้มองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นอะไรเลยปะโถ ว้า ตายเลยมองไม่เห็นอะไรแม่งเลย โว้ย เออ เข้าเต็มลำโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม War Thunder นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับไปโหลดกันมาได้นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกับบีโคก Channel เพราะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย